สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มากับน้องทรายคือเก่าเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
เอาน้องทรายมาเก็บมันเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ได้อัน จ้างรถเพิ่นมาอัน อันนี้มันให้แหละพี่น้อง เพิ่นมาเกาะมันให้เนาะ เบิดบ้านมีรถเกาะคันเดียวพี่น้องเอ้ยท่าแล้วท่าอีกท่าแล้วท่าอีกเนาะ เพิ่นก็ได้ฮักกะมามื้อนี้ เหยียบไปเลยเนาะลำมัน เมื่อยแล้ว ตอนแรกก็ว่าบ่อยากอันเอารถ เกาะดอกเพราะว่า เสียดายมันมึงได้ผู้มันขาด แต่ว่าเมื่อยแหละอันนี้เป็นส่วนของลุงเนาะส่วนส่วนของเฮาเองค่ะ แล้วแล้วอันนี้เป็นส่วนของลุงตัวนี้ ตัวนี้เป็นส่วนของลุงเนาะ กะสิหกในจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง หก ไปหญ้านี่หญ้านี่มันก็บ่ได้นะดอก เพิ่นก็ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งรถเกาะมันของทางลาวก็สิคือกันกับของทางไทยหั่นแหละเนาะ <laughs> เด้เพิ่นก็มาก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวไป นำเบิ่งทางก้นดากเพิ่นเลย ส่วนของเฮาเองค่ะ แล้วแล้วอันนี้เป็นส่วนของลุงเนาะเพราะว่าเพิ่น เจ้าของเพิ่นไปอยู่ไทยเพิ่นเลยให้เฮาอันนะ เพิ่นเลยให้เฮากล มึงในหักเนาะพี่น้องได้บ่หลายดอกมันขยงขยาง แต่ว่าราคาเพิ่นเอาน้ำเจ็ดแสนกีบพี่น้องก็ แพงพอสมควรอยู่เนาะเพราะว่ามันบ่ได้เป็นดอกมันขยงขยางแต่ แนมไปก็คือมันเป็นหญ้าปกบังก็เลยคิดว่ามันมีมันลาย มันก็ได้ นี่ มันบ่ได้งามดอกพี่น้อง ขาดไว้สิแล้วมันบ่เห็นดินมันถมเนาะ บ่เลยละดินมันถมมันเบิด บ่ฮู้ว่าสิเก็บแล้วหรือบ่ มื้อนี้ก็สละเวลามาเพราะว่า ให้คุณยายเอาบักหำอีก ลูกก็บ่ค่อยสบายแต่อยากเห็นให้มันแล้วพี่น้อง ดินปกสิแล้วนี่ส่วนหลายเขาจะบ่ค่อยเห็นเนาะ มันขาด ส่วนลายมันขาดดินถม นะ โอ้ยความเสียหาย มันกำลังขึ้นราคา ตอนนี้ฮะก็ได้ ก็ สี่พันแปด สี่กับบ่มีหัวนี่พี่น้อง โก้ย สี่ก็ขาดเบิด ก็ได้บนได้บนบ่ได้แหละเพิ่นก็รถก็ก็ได้ ก็ ยังใส่จกขุดเองคือเก่า ปุ๋ยก็เดี๋ยวหัวยงหัวใหญ่ ท่วงสักกระเป๋า ปืนเอาไปยิงเพียงไปยิงดากเขาบ่ เก็บกองเมียนกองเมียนมาแล้วก็พันพันแล้วก็เก็บใส่กระสอบ ว่ามันกสิกองสิพี่น้อง พันกุ้มกุ้ม โอ้หัวยังไงค่ะอะไร เพิ่งเริ่มขึ้นรถนี่ เข้าบ่ได้เนาะ ใกล้ปลาไหม้ก็เข้าบ่ได้ อืม อืม ได้แต่ว่าสิเด้เนาะ คือสิคัก แทบสิบ่มีเลย ขี้ข้านแล้วนะ ถ้างัดขึ้นก็มีแต่หัวใหญ่คืออยู่พี่น้องดูสิดูสิ โอ้โหโอ้โห หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหโอ้โห หาหัวมันแทบไม่มีเลยโอ้โหโอ้โห
ประเภทกับคนมันนะเอามันขึ้นรถนะ
โอ้ยเก็บมันเบิดผู้แล้วจังคนน่ะได้
ว้ามันบ่ขับดอก
อ้าว คำก็บ่จักเลยคำอะไร เฮ็ดได้ซะ แล้วเรียบร้อย แล้วเลย แล้วไทยยังบ่แล้วคน แล้วแล้ว เมื่อบัดนี้ ดุดทางให้พร้อม <laughs> ให้เพิ่นดุดทางให้ ทางสิแก่เขาไปเอามันโย มันเป็นกุ้ม ยามนี่ควันแดดฮ้อน ขี้ฝุ่น
กินข้าวกินข้าว เรื่องกินข้าวไปแล้วเพื่อนพี่น้อง
กินข้าว หมูสองสามตอนแจ่วหมกเพชร <laughs> อันนี้คือแจ่วหมกเพชร ถ้าเปิดเพลง
ตลาดน้อย ฮะ รสน้ำมะพร้าว อืม
แล้วน้ำมะพร้าวไปแล้ว
ตัวห้องมันบอก
คือบ่ห้อง
โอ้ย
ไทยแล้วแล้วก็ขี้ข้านเก็บแล้วนี่เพื่อสิแล้ว เห็นว่าบ่มีหัวก็เพื่อสิแล้วอากอยอากอยเมื่อย เมื่อยเมื่อย โอเคพี่น้องก็ซ้ำนี่เนาะมีแต่เก็บเก็บแล้วก็เมื่อปั่น ปั่นแล้วก็เบิดบัดนี้ อันนี้คือสุดท้ายเนาะ ก้นรอบนี้สุดท้ายมีแต่เอาเมื่อปั่นแล้วก็ตากแห้งแล้วก็เอาไปขาย ช่วงนี้ราคามันกำลังขึ้นได้มันเบิดแล้วราคาขึ้น ตอนนี้ราคามันอยู่ที่สี่พันแปด ขึ้นฮอดห้าพันเนี่ยกว่าเพื่อค่อยได้ขาย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีพี่น้องเส้นตัดแน่ผมค่ะ เข้าใจ ตัดแน่ ตัดทิมซะ ตึกสึกอยู่ ขันตัดออกสิเป็นตาแพงกว่านี้ อันนี้มันยาวโพดมันเลยคือพีบ้านี่ โอเคไปเก็บมันก่อนพี่น้อง